มาถึงซีซั่น winter สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเหรอ สองพันยี่สิบ ผมแทบไม่ได้ลงคลิปเลย เอาเป็นว่าผมไม่ได้เลิกดูเมะนะอนิเมะผมก็ยังติดตามเรื่อยๆแหละ แค่ผมไม่ได้ลงคลิป แต่ว่าถ้าถามผมว่าอนิเมะในปี สองพันยี่สิบ ผมรู้สึกยังไงบ้าง ผมพูดตรงๆนะ น่าเบื่อว่ะ แต่ยังไงก็ตามก็สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็สำหรับในวันนี้เนี่ยแหมหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปกันมาโคตรนานน่าจะครึ่งปีแล้วมั้งก็ผมจะมาพูดถึงความคิดเห็นส่วนตัวสำหรับผมในอนิเมะในปี สองพันยี่สิบ กันหน่อยดีกว่านะครับก็สำหรับผมแล้วเนี่ยในปี สองพันยี่สิบ เป็นหนึ่งในปีที่อนิเมะสนุกสนุกสำหรับผมเนี่ยมีค่อนข้างที่จะออกมาน้อยมากเอาจริงๆเป็นปีที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเงียบเหงานิดนึงอะรู้สึกไม่ค่อยมีเรื่องที่เป็นมามืดอะไรเท่าไหร่แต่จริงๆก็มีหลายเรื่องที่น่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับซีซั่น winter ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเอาจริงเปิดมาเรื่องแรกเนี่ยก็ทำให้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากดูเมะต่อแล้วอะ พอเปิดมาเรื่องแรกมันก็ไอเรื่องนี้แล้วอะจำได้ว่าเรื่องนี้ผมเคยทำคลิปบ่นไปอยู่นะแล้วเรื่องนี้ก็ไม่ต้องถามด้วยนะว่าผมดูจบไหม ชัดเจนอย่างน้อยก็มีโลลี่มาให้ผมเสพให้แบบรู้สึกฟินได้อยู่นะแต่จริงๆมีเรื่องที่ผมสนใจหลักๆก็มีอยู่เรื่องนึงนะผมก็คือเรื่องโดโรฮิโดโรเอโซเคนผมก็ยังไม่ได้ดูนะตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยแล้วก็มีภาคต่อมาอันนึงด้วยเรียวกันทีซึ่งช่วงนั้นก็โดนโควิดไปหนักมากแม่งอารมณ์ค้างหนักมากอะช่วงนั้นเรียวกันอะแล้วก็มีน้องดูดาวด้วยของโดกาโคโบเอาจริงไอ้เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมค่อนข้างที่จะชอบมากเหมือนกันนะในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยผมไม่ได้ชอบเพราะว่าตัวละครมันน่ารักอย่างเดียวนะเรื่องเนี้ยสำหรับในซีซั่นสปริงเนี่ยเป็นซีซั่นที่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าอนิเมะน่าสนใจค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะแล้วก็เป็นซีซั่นที่ตอนแรกผมคิดว่ามามืดก็น่าจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับผมก็เปิดมาเรื่องแรกครับคุยาซามะซีซั่นสองพอๆกับซีซั่นแรกนะแต่ว่ารู้สึกว่าภาคนี้จะเน้นบทบาทของของคาคุยะมามากขึ้นเยอะเลยนะครับผมเพราะว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยโดนจิกะกับฮายาสกะแย่งบทบาทไปหมดเลยแล้วต่อมาก็เป็นอนิเมะจากมังวาคามิโนโตะหรือว่า Tower of God นั่นเองเรื่องที่ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าอะไรวะงงอันนี้ผมไม่รู้นะคือผมไม่ได้ไปอ่านมังวามาแต่เพื่อนผมหลายคนที่อ่านมังวาเขามาเขาบอกผมมาว่าถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้อ่านมาจะงงซึ่งมันก็งงจริงแหละสำหรับเรื่องโชกุเกกิโนโซมะเนี่ยผมไม่ได้ดูภาคนี้นะส่วนโอโตเมะเกมเนี่ยตอนแรกผมดูเพราะว่าผมเห็นตัวละครมันน่ารักดีแต่พอผมก็ไปดูผมก็รู้สึกว่าตอนแรกมันก็มีเนื้อเรื่องหลายอย่างน่าสนใจนะแต่ว่าพอดูไปจนถึงกลางๆเรื่องผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่อ่ะผมเคยทำคลิปแนะนำไปด้วยนะแต่รู้สึกว่าจะโดนลิขสิทธิ์แต่ที่ผมไม่เข้าใจอย่างหนึ่งอันนี้ขอบ่นหน่อยเหอะคลิปแนะนำผมมาโดนลิขสิทธิ์แต่ทำไมคลิป spoil โอโตเมะเกมถึงไม่โดนลิขสิทธิ์วะเนี่ยไออย่างเงี้ยไม่โดนลิขสิทธิ์ spoil เรียงตอนเลยไม่โดนลิขสิทธิ์แต่ผมมาแนะนำแม่งโดนลิขสิทธิ์
What the fuck?
อ๋อแล้วก็อาเต้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมก็ชอบมากเหมือนกันนะแต่ว่ารู้สึกว่าคนดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เรื่องนี้อ๋อแล้วก็คาคุชิโกโตะจริงๆก็สนุกดีแต่ว่าแบบผมมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะโอเคสำหรับซีซั่น summer เนี่ยซีซั่น summer มันเป็น ซีซั่นที่ผมดูเมะน่าจะน้อยที่สุดในปี สองพันยี่สิบ แล้วนะ ดูแทบจะไม่ได้ดูเลยมั้ง Re:Zero สอง คือแบบแม่งแบบแม่งมันจริง ใครที่ไม่เคยดู Re:Zero หรือว่าดูไปตอนเดียวอย่างอย่างเพื่อนผมหลายคนอะแม่งดูไปตอนเดียวเว้ย Re:Zero สองอะแล้วบอกว่าตอนแรกมันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็ไม่ดูต่อกันอะผมบอกเลยว่าซีซั่นสองเนี่ยใครไม่ได้ดูต่อจากภาคแรกนะโคตรพลาดผมบอกให้เลยอ่ะแล้วก็อนิเมะจากมังฮวาอีกเรื่อง The God of High School ซึ่งตอนแรกมันก็จะเป็นอนิเมะแนว school life ต่อสู้อะไรธรรมดาใช่ไหมหลังๆมันเริ่มเวอร์แล้วอารมณ์เหมือนอินาซึมะพลังแม่งโคตรเวอร์เลยช่วงหลังๆแล้วก็มีเรื่องจอมมารโรงเรียนซึ่งเอาจริงๆอ่ะเรื่องนี้จริงๆผมมันไม่ได้ดีหรอกมันอย่างน้อยมันผมว่ามันดีกว่าอนิเมะแบบพระเอกเทียบหลายๆเรื่องนะเออส่วนเรื่องแฟนเช่าเนี่ยผมไม่ได้ดูเมะเพราะว่าผมอ่านมังงะมันมาแล้วผมไม่กล้าดูเมะเพราะว่าผมรำคาญพระเอกเอาเอาตรงปะแล้วก็สำหรับ Sword Art Online Alicization War of Underworld สองเนี่ยผมว่ามันก็แฟนคลับ Sword Art ก็น่าจะไฮไฮกันอยู่อ่ะไอ้ภาคเนี้ยก็มันอยู่โดยรวมซีซั่นซัมเมอร์ก็มีแค่นี้มั้งซีซั่นซัมเมอร์เนี่ยผมดูเมะน้อยมากเอาตรงๆถึงภาคต่อมันจะมีเยอะก็เหอะโอเคมาถึงซีซั่นสุดท้ายแล้วก็คือซีซั่น Fall ก็เปิดมาเรื่องแรกเนี่ยจูจูสึไคเซ็นปัจจุบันเนี่ยล่าสุดมันมีถึงแค่สิบสี่ตอนเนาะก็ยังไม่จบส่วนไฮคิวเนี่ยปัจจุบันตอนนี้ผมเพิ่งเริ่มดูซีซั่นสองไปเองอะเอาจริงตอนเนี้ยกำลังนั่งดูอยู่เลยโคตรมันเลยตอนเนี้ยอยากไปดูต่อเหมือนกันเนี่ยดันมาจิสามผมรู้สึกว่าภาคนี้แม่งมันสุดแล้วอ่ะในดันมาจิทุกภาคนะแต่ผมรู้สึกว่าภาคนี้มันมีประเด็นหลายๆอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจนะเกี่ยวกับภาคนี้ก็ใครที่ไม่ได้ดูดันมาจิภาคสามนี่ผมแนะนำให้ไปดูมากเลยนะโทนิคาคุคาวาอี้เป็นอนิเมะแนวรักโรแมนติกที่ผมรู้สึกว่าแม่งดูแบบโคตรหวานนะเอาจริงผมไม่ค่อยดูอนิเมะแนวนี้เยอะนะเอาจริงไอ้พวกแบบพระเอกนางเอกเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยแต่เรื่องเนี้ยผมไปดูเว้ยแล้วแม่งแบบไอ้เหี้ยพวกมึงหวานเกินหวานชิบเป๋งเลยแต่นางเอกเรื่องนี้มันน่ารักมากเลยนะแม่งมาโจโนะทาบิทาบิเอาจริงเป็นเรื่องอีกเรื่องที่ผมค่อนข้างที่จะชอบและน่าสนใจอยู่นะถึงช่วงแรกๆผมจะรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันดูไม่ค่อยประติดประต่อกันเท่าไหร่แต่ว่าเอาจริงก็อีกหนึ่งเรื่องที่แนะนำให้ไปดูเหมือนกันนะโดยเฉพาะน้องอิเลน่าน่ารักมากแต่ดูเหมือนคันชิโร่จะไม่ชอบน้องเท่าไหร่นะมูโนนานานะเรื่องนี้เนี่ยถ้าใครจำได้หรือใครที่เคยดูคลิปผมนะผมเคยลงคลิปแนะนำมังงะเรื่องนี้ไปแล้วก่อนอนิเมะมานานมากแล้วเรื่องนี้เอาจริงผมอนิเมะผมดูไปตอนเดียวแล้วผมก็ไม่เคยดูต่อเลยแล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไม่ได้มีความอยากดูต่อเลยเพราะว่าผมอ่านเวอร์ชันมังงะมันมาไกลมากแล้วอะแล้วก็เรื่องสุดท้ายที่ผมได้ดูในปี สองพันยี่สิบ นะครับผมแบบก่อนขึ้น สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะก็คือเรื่องมาโฮโจเดะโอยาซึมินะครับผมก็หรือจะในชื่อไทยก็คือหลับไหลในปราสาทจอมมารเองก็ทำโดยสตูดิโอโดกาโคโบขวัญใจของผมอีกแล้วหนึ่งในอนิเมะตลกที่ทำให้ผมแม่งตลกจริงๆนะไอ้เรื่องนี้แม่งแบบโคตรฮาเลยแล้วน้องแม่งก็แบบน่ารักมากคือแบบมุกแต่ละมุกในเรื่องนี้แบบโคตรครีเอทีฟอะส่วนอนิเมะเรื่องอื่นๆเอาจริงก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ผมก็ดูไปเรื่อยอะเอาจริงนะในปี สองพันยี่สิบอะมันไม่มีอนิเมะเรื่องไหนสักเรื่องเลยเว้ยที่ทำให้ผมรู้สึกว่าว้าวสุดยอดไปเลยอะไรเงี้ยแบบมันมันมันไม่มีเลยเว้ยก็ปัจจุบันใน winter ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยอนิเมะน่าสนใจเนี่ยค่อนข้างที่จะออกมาเยอะนะถึง หลายคนอาจจะบอกว่าซีซั่นนี้เนี่ยภาคต่อแม่งแบกหนักมากเพราะแม่งมีภาคต่อแบบเกือบสิบเรื่องอะภาคต่อเยอะมากเลยแล้วผมก็ดูเกือบจะทุกเรื่องด้วยโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับในอนิเมะปี สองพันยี่สิบ ทั้งหมดนะครับผมไม่ได้ทำคลิปกันตั้งนานเนาะก็อาจจะพูดได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดปุ่ม subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมสร้างสรรค์ผลงานต่อไปด้วยนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย